สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับกี้ที่ช่อง xs channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆ กี้อยู่ที่ Dualtron ไทยแลนด์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้กี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำความรู้จักนะคะกับ Dualtron นะคะ mini Special นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย Dualtron ค่ะ และจะเป็นใครไม่ได้นะคะ ที่จะมาให้ข้อมูลของเราในวันนี้นะคะ ต้องเป็นพี่อ้วนจาก Dualtron ไทยแลนด์ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ข้างๆกี้นี่เลยค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อ้วนคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยนะคะ บอกกี้หน่อยค่ะว่า Dualtron mini Special เนี่ยค่ะ มีความ special ยังไงบ้างคะ
พร้อมไอตัวใหม่เนี่ยที่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่แตกต่างจากตัวเก่านะ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของตัวนี้จะเป็น Dual Motor จะเป็นสองมอเตอร์
อ่าเป็นสองมอเตอร์แล้ว
ซึ่งตัวเก่าเป็นมอเตอร์เดียว
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นสองมอเตอร์ที่ ความแรงของตัวเก่าเนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณห้าสิบ
อืม
ตัวนี้เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โหขึ้นมาเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
ใช่ใช่แล้วด้วยความแรงที่มากขึ้นเนี่ย ระยะของ
ตัวบอร์ดเนี่ยเหรอคะ
การยืนเนี่ยบอร์ดก็ยาวขึ้นมันเป็น longboard แล้วพอเป็น
อ๋อ
longboard แล้วแบตเตอรี่ก็มากขึ้นทำให้ทำระยะระยะทางได้มากขึ้นด้วย
อืม ค่ะ
แล้วด้านบนของบอร์ดเนี้ยจะไม่ได้ใช้กระดาษทรายแล้ว
อืม
จะเป็นยางซึ่งจะ
อ๋อ
เป็นยางทำให้การยึดเกาะในการยืนหรือการทำความสะอาดเนี่ยดีง่ายขึ้น
ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นกว่าตัวเก่า
กี้ว่าดูมัน
ใช่แค่เช็ดก็ออกแล้ว
มันก็ดูสวยขึ้นด้วยนะคะพี่อ้วน
ใช่ แล้ว
พี่อ้วนคะมอเตอร์นี้นะจากเดิมอะที่มันหกร้อยอะค่ะ ตอนนี้มันเป็นเท่าไหร่แล้วคะ
ตัวนี้มันตอนนี้มันเก้าร้อยวัตต์
กำลังวัตต์ เก้าร้อยคูณสองเลยนะ
ลูกละเก้าร้อยวัตต์ละใช่
โอ้ก็ถือว่าได้ความแรงอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่พี่อ้วนบอก
ใช่ แล้วไอ้ส่วนที่แตกต่างเนี่ยก็จะมีรุ่นนี้ก็จะมีไฟด้านหน้ามาให้
อืม
ใช่โดยที่ว่า สามารถปรับ ปิดเปิดผ่านสวิตช์ได้เลย
อ๋อค่ะ
ซึ่งมีตัวนี้มีข้อดีก็คือมีแตรให้ด้วย
อ๋อรุ่นตัวเก่าไม่มีโอ้ย
ตัวเก่าไม่มีนะ ไม่มีไม่มีแต่ตัวเก่าตัวเก่าจะเป็น
มีแต่มีไฟมาให้
แฮนด์
ค่ะ
ซึ่งพับไม่ได้ ตัวนั้นอาจจะแบบเวลาเข้ารถอาจจะเกะกะแต่ตัวนี้จะเป็นแฮนด์พับมาเลย
อ่า ใช่ใช่ อุ้ย ให้แฮนด์พับมาเลย
ใช่ให้ให้แฮนด์พับเหมือนเหมือนพวกรุ่นใหญ่ๆเลยเหมือนพวกวิกเตอร์หรือหรือเหมือนพวกทันเดอร์ซึ่งตัวเก่าจะต้องซื้อแยก
พกพาสะดวก ค่ะพี่อ้วน อืม
อืม
อันนี้ไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ ได้มาพร้อมกับตัว original เลย
แล้วตัวแล้วตัวนี้ก็ค่อนข้างแตกต่างตรง อี วาย สาม จะเป็น New อี วาย สาม ตัวใหม่
นี่เป็นเหมือนไฮไลท์ของตัว Dualtron mini Special เลยใช่ไหมคะ
อ่าจะเป็นจะเป็นใหม่เลย เพราะว่าตัวเนี้ย ควบคุมด้วยแอปพลิเคชันผ่านมือถือ
อืม กี้เห็นหน้าจอสีด้วยพี่อ้วน
ใช่หน้าจอสีตัวตัวตัวนี้จะพิเศษมากแล้วก็ทุกอย่างจะผ่านมือถือทั้งหมด ไม่ว่าเราจะปรับอะไรหรือเราจะเอ่อ
อืม
save ในเรื่องของคันเร่ง
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เร่งได้เหมือนกันขโมย ก็สามารถทุกอย่างทำได้จากมือถือเลย
ค่ะ อืม พี่ว่ามันมีโหมด Eco เหมือนตัวใหญ่ๆบ้างไหมคะ
มีมี Eco แต่ว่า Eco ตัวนี้เราสามารถปรับผ่านมือถือได้
อ่าทำผ่านแอปเลย
อ๋อ ได้ได้หมดเลยในในมือถือเนี่ยมันจะปรับ ไฟปรับสีไฟ
อ่า
อยากให้มีไฟเปลี่ยนลายไฟเราสามารถทำได้หมดทางมือถือ
อืม ง่ายเลยอ่ะพี่อ้วนทำผ่านมือถือ
ใช่ เพราะตอนนี้รถรุ่นใหม่ก็ปี สองพันยี่สิบสาม มันก็ต้องล้ำขึ้นเนาะ
อืม พี่อ้วนคะ ช่วยทำเป็นตัวอย่างให้หน่อยค่ะ ว่าในแอปพลิเคชันในมือถือเนี่ยค่ะ มันปรับอะไรได้บ้างคะ
เอ่อ อี วี สาม ตัวใหม่เนี่ยซึ่งมันเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันมือถือ มันสามารถปรับโหมดไฟ
ค่ะ หลอดไฟ
เราจะปรับโหมดไฟแบบหลายๆสีเนี่ยหรือจะจะปรับให้มันค้างทุกอย่างผ่านมือถือทั้งหมดเลย
ซึ่งเดิมซึ่งเดิมมันจะเป็นรีโมทใช่ไหมพี่อ้วน
ซึ่งเดิมจะเป็นรีโมทแต่ว่าตัวเนี้ยเอาย้ายอยู่ในมือถือทั้งหมด
อ๋อ โอ้ง่ายแล้วค่ะพี่อ้วนเลือกได้ง่ายแล้ว
อืม แล้วอย่างอย่างเราจะปรับ Eco Mode เนี่ยมันก็อยู่ในมือถือ
อืม ค่ะ
จะปรับเป็นเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้การขโมย เราสามารถล็อกการคันเร่งเนี่ยเราก็ปรับกันได้ในมือถือ
อืม อ๋อ
ใช่ทุกอย่างทุกอย่างมันจะอยู่ในเอาไว้ในมือถือทั้งหมด ซึ่งมันจะสะดวกสบายกับการใช้งานมากๆ
ค่ะพี่อ้วน แล้วพวกโหมดต่างๆของอย่าง อี วาย สาม ตัวเดิมเนี่ยค่ะ มันสามารถปรับในแอปได้เลยไหมคะ
ปรับในแอปได้เลยครับ เพราะอย่างพวก เอ บี เอส Cruise Control พวกนี้
อืม
อย่าง ล็อก speed พวกนี้เราก็สามารถ
ค่ะ
ปรับจากในมือถือได้เลยแล้วแบ้บอื่นๆเนี่ยฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายเลย
โอ
ทุกอย่างมันจะรวมไว้ในมือถือทั้งหมด
ใช้งานง่ายเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องมากดที่ตัวนี้แล้วนะคะ กดที่แอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ข้อมูลของแอปพลิเคชันก็จะมีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ Dualtron mini Special นะคะ จะมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นค่ะ รุ่นแรกนะคะจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สิบหก แอมป์ค่ะ สามารถทำระยะทางต่อ หนึ่ง การชาร์จนะคะ ได้อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ รุ่นที่สองนะคะจะเป็นแบตเตอรี่ ยี่สิบเอ็ด แอมป์ค่ะ สามารถทำระยะทางต่อ หนึ่ง การชาร์จนะคะ ได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรค่ะ ส่วนข้อมูลสเปคอื่นๆนะคะ ก็จะเหมือนกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุ้มพลังมอเตอร์อยู่ที่ เก้าร้อย วัตต์คูณ สอง ค่ะ Max Speed ที่สามารถทำได้ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ขนาดล้ออยู่ที่ เก้า นิ้วค่ะ ระบบเบรกนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเป็น Drum Brake ค่ะ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ ยี่สิบแปด กิโลกรัมค่ะ สามารถรองรับน้ำหนักของผู้ใช้ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมค่ะ กันน้ำกันฝุ่นด้วย ไอ พี ห้าสิบสี่ ค่ะ แล้วก็มีในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ที่เป็นรูปแบบใหม่นะคะ เป็นหน้าจอสีนะคะ และยังสามารถเชื่อมกับแอปพลิเคชัน เพื่อปรับโหมดต่างๆของเจ้า Dualtron mini Special ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือความ special นะคะของเจ้า Dualtron mini Special ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทักมาสอบถามกับทาง Dualtron Thailand พี่อ้วนได้เลยนะคะ พี่อ้วนคะ อย่างสุดท้ายค่ะ ได้รถมาแล้วค่ะพี่อ้วนสำนักของ เอส ซี เอ็ม นะคะ ชุดแต่งมาเมื่อไหร่คะ
มีแน่นอนครับ เร็วๆนี้ อี พี หน้าเจอกัน
เจอกัน อี พี หน้าค่ะ วันนี้กี้กับพี่อ้วนนะคะ คงต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ